ลวดลายการปักแส่วลงไปในเสื้อย้อมสีมะเกลือ ของกลุ่มปักเสื้อแส่วบ้านหนองว้า ตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ มีทั้งลายเชิงเทียน ลายดอกไม้ชนิดต่างๆ ซึ่งเป็นลวดลายที่คนนิยมนำมาให้ชาวบ้านกลุ่มนี้แส่วให้ ด้วยฝีมือที่ละเอียดสวยงามเป็นที่ยอมรับกัน การแส่วผ้าของกลุ่มชาวบ้านหนองว้า เป็นกลุ่มสตรีที่รวมกันเพื่อหารายได้จากฝีมือที่สืบทอดมาจากรุ่นปู่ย่า เนื่องจากทั้งหมดเป็นชุมชนเผ่าเยอ ซึ่งเป็นที่นิยมในการสวมใส่ชุดเยอตามขนบธรรมเนียมชนเผ่าโบราณของที่นี่ ด้วยอัตลักษณ์การแส่วเสื้อชุดเยอ ฝีมือดีจนได้ขึ้นเป็นสินค้าโอท็อปประจำของอำเภอราษีไศล กลายเป็นอาภรณ์ประจำท้องถิ่นที่เป็นที่นิยม
คือจั่งว่าเผ่าเยอนี่ คนเยอนี่ส่วนมากเพิ่นสิตั้งแต่บรรพบุรุษเพิ่นสิใส่เสื้อไหมดำย้อมมะเกลือนั่นนะค่ะ บัดทีนี้พอดีทางจังหวัดเพิ่นก็มามีการรณรงค์ว่าเกี่ยวกับเฮ็ดเสื้อแส่วจั่งซี้ อยู่ในบ้านนี่ก็เลยคิดว่าเราก็บางหั้นเราสิไปซื้อมันก็แพงเนาะมันบ่ค่อยมีนั่นนะ ก็เลยพากันแบบฝึกเฮ็ดจั่งซี้นั่นนะค่ะ อยากใส่อิหยังจั่งซี้ ก็เลยพากันฝึกเฮ็ดฝึกหยังก็เลยได้มามีลายมีอิหยังจั่งซี้นี่ล่ะค่ะ คือเห็นนี่นะ บัดนี้ทาง พช.เพิ่นก็เลยว่าให้ไปจดเป็นกลุ่มเป็นอิหยังจั่งซี้ กลุ่ม OTOP นะค่ะ ก็คือความประณีตละเอียดน่ะค่ะ เพิ่นก็เห็นแล้วจั่งซี้เพิ่นก็ว่าเราเฮ็ดแบบอันนั้นมีความละเอียดมีความประณีตอยู่ในเสื้อแน่นจั่งซี้นั่นนะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกต่อกันมาว่าให้เราเฮ็ดได้งามจั่งซี้ค่ะ
การปักเสื้อแส่วอาศัยความปราณีต เพราะต้องใช้ความชำนาญในการวางลาย กะระยะห่างของลาย โดยไม่ได้ใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เป็นผลิตภัณฑ์ทำมือ 100% ซึ่งใช้ด้ายสีต่างๆ มาปักลวดลายลงไปตามชายเสื้อ ปกเสื้อ ตะเข็บเสื้อให้เป็นลาย ลายเหล่านี้ก็เป็นลายอัตลักษณ์ที่สื่อถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของจังหวัด ซึ่งด้วยการรณรงค์ให้ชาวศรีสะเกษสวมใส่เสื้อท้องถิ่นสี่ชนเผ่า และส่งเสริมการทำผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ จากอัตลักษณ์ของจังหวัดที่มี ทำให้การปักแส่วก็ได้รับความนิยมควบคู่ไปกับเสื้อผ้าเบญจสีต่างๆ อีกด้วย และที่สำคัญ เสื้อผ้าเหล่านี้ก็เป็นชุดการแต่งกายของชนเผ่าโบราณ ที่ชาวจังหวัดศรีสะเกษยังคงรักษาไว้ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนำไปสู่รุ่นต่อๆ ไป